นี่โชคดีที่แบบว่า พอไปอยู่อิตาลีเนี่ยมันก็เลยแบบ เราก็รู้สึกว่าเราก็ถูกกีดกันพอสมควรนะอะไรเงี้ย ก็เลยตอนนี้แบบ รู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่น่าจะใช่แล้วว่ะ พอกลับมา ได้กลับมาประเทศไทยสักพักหนึ่งกลับมาแบบ ไปเป็น vacation อะมาพักผ่อนที่เมืองไทยเงี้ย ก็เริ่มมาคิด สิ่งที่ฉัน เนี่ยสร้างความแตกต่างได้มากที่สุดเนี่ย มันไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่เรื่องดนตรีละแล้วสองมันเป็นคนต้องเป็นคนของประเทศฉันเอง มันต้องเป็นการสร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมา แปลว่าคราวนี้ชีวิต พูดง่ายๆคือตอนนี้เนี่ยชีวิตมัน บังคับเอาออกจากผมอีกแบบหนึ่งแต่ไม่ใช่ได้ใช้คำว่าบังคับเหมือนเรียกร้องอะ
มันเรียกร้องเออใช่
เรียกร้อง เรียกร้องให้ express หรือแสดงออกตัวตนอีกแบบหนึ่ง
อือฮึอือฮึ
เก็ตได้ป่ะ
ซึ่งไม่ได้หมายความว่าอันแรกผิดไม่ใช่
อืม
แต่พอเราโตขึ้นพอเราพัฒนาตัวเอง
อืม
ชีวิตต้องการมากกว่า
ใช
มากขึ้นจากเราใช่ไหมเราก็ต้องขึ้นแบบนี้ตลอดเวลา
่ใช่ใช่ ใช่
แล้วอันนี้คือสิ่งที่เราต้องค่อยหาตลอดเราต้องแบบ
ใช่
in tune กับสิ่งที่ชีวิตเรียกร้องจากเรา
ใช่ in tune คือจูนติดกับสิ่งนั้น
เออ
ผมอยากจะให้ทุกคน อันนี้เป็นบทเรียนที่ไม่ใช่เป็นทั้งช่วงวิกฤตโควิดอะไรเท่านั้นนะ ใช้ทั้งชีวิต คุณเป็นคนข้อหนึ่งนะ ที่คุณต้องจำไว้ คุณเป็นคนให้ความหมายเอง
อือฮึ ไม่ต้องรอใครไม่ต้องรอใครไม่ต้องรออาจารย์ไม่ต้องรอพ่อแม่
ใช่ จริง อืม
ไม่ต้องรอเพื่อนฝูงบอกว่าคือเธอเป็นใคร
อืม
คุณก็หาความหมายเอง
yes yes
จากตัวตน
ใช่แล้วแล้วควรจะเป็นเป้าหมายที่ บางคนอาจจะพูดเขาอยู่ไปเพื่อลูก อยู่ไปเพื่อลูก
โอเคได้สักพักหนึ่ง
มันก็ได้แต่คุณต้องมีเองด้วย มันต้องให้ประโยชน์คุณเองด้วยเพราะอะไร
จริง
เพราะลูกดูตัวอย่างจากแม่
อืม
ถ้าคุณอยู่ไปเพื่อลูก แล้วตัวคุณเองแม่ง ไม่มีอะไรให้ตัวเอง แล้วคุณแบบพลังเหือดหายทุกวัน ลูกมันก็งงเหมือนกันนะ
อืม
เพราะมันดูตัวอย่างจากคุณ แล้วก็บอกว่า แล้วแม่อยู่เพื่อฉัน แล้วแม่แล้วทำไมแม่หรือพ่อไม่มีพลังเลย
อืม
ฉันจะอยากเป็นเหมือนแม่เกินพ่อเหรอ เด็กทุกคนเรียนจากตัวอย่าง
อืม
เข้าใจปะเพราะฉะนั้นนี่คืออีกเรื่องเมื่อกี้นี้อยาก จะสอนเรื่องอะไรวะ ใช่เราเป็นคนหาความหมายเอง
Yes.
เราเป็นคน ข้อนี้เนี่ยที่ทำให้ผมตกผลึกแล้วว่าตอนนั้นเนี่ย ที่ทำให้ผมแบบว่าเปลี่ยนสถานะการเงินของตัวเองเลยนะ เพราะตอนนั้นมันเริ่มที่จะถดถอยละเริ่มที่จะถดถอย งานที่จะเริ่มเข้ามาน้อยลงน้อยลงน้อยลง แบบว่ารู้สึกแม่งจะไปทางไหนแม่งก็ประตูปิดไปหมดเลย
อืม
แต่ประตูที่เปิดอยู่ดังเดียวคือ เฮ้ยกูเริ่มเห็นมันแง้มแง้มมาหน่อยหนึ่งเว้ยเขียนหนังสือมันดันรุ่งเว้ยเขียนหนังสือหนังสือประเภทไหนหนังสือให้ความรู้คนหนังสือต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้อะ ผมก็เลยเอ้ย อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งปฏิเสธมันก่อนไม่เอาไม่เอากูมาเป็น conductor กูนี่กูนักดนตรี pure ๆกูนักดนตรีกูเป็น artist ศิลปินกูไม่นั่งยุ่งหรอกนี่ตรงนี้เสร็จ life ชีวิตมันเริ่มเรียกร้องเรามากขึ้นเว้ยคนต้องการคนพูดถึงเรา อะไรอะ flexible
แล้วยิ่งกว่านั้น พี่เริ่มมีความสุขมากขึ้น
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะตอนนั้นพอ อาชีพ conductor ไปสักพักหนึ่งมีความสุขน้อยลง
น้อยลงใช่
น้อยลงรู้สึกเครียดกับงานรู้สึกไม่มีความสุขเวลาไปทำงานแต่พอเริ่มทำในทิศทางอื่น
ใช่ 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 อืม
รู้สึกความสุขกลับมา
ใช่
เราก็เห็นชัดเจนในตอนนั้น
ใช่ใช่คุณรู้ไหมทำไมมันแตกต่างตรงไหนรู้ป่ะ ตอนผมไปทำเป็น conductor ถึงแม้ไปถึงสูงสุดแล้วนะ แต่เวลาผมไปทำงานเนี่ย เจอแต่คนที่เกลียดงานตัวเอง ตลอดเลย คือแม่งโคตรดูดพลังอะ
เออ
เจอแต่คนคุณเข้าใจป่ะคุณเนี่ยคิดว่านักดนตรีอะไรอย่างไรเขาจะรักดนตรีเว้ยไม่ใช่นะมาถึงเนี่ยโอ้โหโคตรเขาเบื่องานมากเขาบอกวิธีอะไรที่จะทำให้เขา happy ที่สุดเลยป่ะเลิกเร็วๆเลิกเร็วๆแบบซ้อมเลิกซ้อมเร็วๆอ่ะ เขาจะชอบมากที่สุดเลย happy ที่สุด เขา
คืออาชีพนั้นมันผ่าทางมันผ่าพี่ไปทางหนึ่งระดับหนึ่งมันไปถึงจุดหนึ่งได้แต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วต้องเปลี่ยนทางเพราะมันไปต่อจากนั้นไม่ได้
อืม อืม ใช่ ใช่แล้ว
พูดอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรทั้งสิ้นนอกจากความสุขตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
เข้าใจไหมคะ
อืม
คือพอเราถึงจุดที่เราไม่มีความสุขแล้วเราต้องหาทางอื่นแล้วพอเรามีความสุขคือเรื่องอื่นจะตามมาเรื่องเงินจะตามมาเรื่องความสำเร็จจะตามมา
อืม ใช่ จริง อืม
นั่นคือเหตุผลที่เราต้องเข้าใจ จุดประสงค์ของตัวเองเราต้องตามหาความหมายในชีวิต
อืม ใช่
เพื่อเรารู้สึกมีความสุขแล้วเพื่อเราเมื่อเรารู้สึกว่าเรามีความสุขเรื่องอื่นจะหลงจะคือจะเริ่มหลงตัวเข้าใจไหมคะ
อื ม อืม ใช่ใช่
เข้าใจค่ะเนี่ยมีข้อความบอกเยอะ
ใช่
เออ
มากเลยค่ะว่าวันนี้ลึกซึ้งมากเลย
อืมใช่ต้องตั้งใจฟังเออต้องตั้งใจฟังเลยคือถ้าเกิดแบบว่าคุณฟังหลายๆช่องพร้อมกันเนี่ยตัวอาจจะมีหลายมือถือ
วันนี้ดีมากเลย
<laughs> คุณอาจจะพลาดอะไรไปนะอาจจะมาฟังซ้ำก็ได้มาฟังอีกรอบนึงแต่มันลึกซึ้งมากเลยผมบอกได้เลยนี่คือต้นตอทุกสิ่งนะผมอาจจะมาวันนี้อาจจะมา
เออเออ
outline ก็ได้อ้าวธุรกิจไหนที่จะรวยขึ้น7อย่าง1 2 3 4 5มีข้อมูลแบบนั้นผมก็มีใน YouTube อะไรมีก็เยอะแยะไปหมดที่มันจะต้องรวยแต่แหมใครจะไปขายหน้ากากได้อยู่เรื่อยจะ
ตลอดเวลา
<laughs> หรือขายเจลขายเจลแม่นัดมันก็อาจจะรวยได้ช่วงเนี้ยแต่มันก็ช่วยรวยแบบฉับฉวยอ่ะแต่ในที่สุดสิ่งที่มันจะทำให้ยั่งยืนนะแม้กระทั่งสตีฟจ็อบส์ก็ยังสอนเรื่องนี้เลยถ้าคุณไม่ ตื่นมาวันนี้นี่รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันไม่มีค่า เปลี่ยนเรื่องอ่ะเปลี่ยนเรื่องได้แล้ว เข้าใจป่ะมันเกิน3 วันก็เปลี่ยนเรื่องได้แล้วโอเค ถ้าคุณมองในกระจกแล้วบอกว่าแม่งไม่อยากไปทำเลยเว้ยวันนี้
อืม
เปลี่ยนได้ละ
เปลี่ยนได้
ถึงแม้มันทำเงินได้ แต่ตอนนี้เป็นช่วงที่โอกาสดีสำหรับคนบางคนที่ตกงานหรือธุรกิจไม่คุณอย่าจำไว้เลยนะคนจริงบางทีเนี่ยเรื่องของ ตกงานหรือธุรกิจเจ๊งเนี่ยบางทีแม่งเป็นเรื่องดีมากเลย เหมือนตอนที่ผมเรื่อง conductor มันเริ่มที่จะหายไปอ่ะมันเป็นเรื่องดีมากเลยมันทำให้ผมเนี่ยมีความสุขมากขึ้นอีก มาหาอะไรทำที่แม่งมีความสุขไม่งั้นถ้าเกิดตรงนั้นมันยังดีขึ้นก็ยังทนทุกข์ทำมันอยู่นั่นน่ะเข้าใจป่ะต้องไปเจอคนที่แบบไม่ชอบงานตัวเองเพื่อนงานเพื่อนร่วมงานแม่งไม่สนุกเลยอ่ะแต่ตอน พอมาทำไอ้สิ่งใหม่เว้ยพอมาสอนคนเรื่องของความสำเร็จเรื่องของ เราเห็นคนเติบโตเราเห็นคนที่เราเจอเขาแบบมีความสุขเราเห็นเขามาเล่าเรื่องความสำเร็จของเขาให้เขาฟังเอ้ยเราฟังเราเห็นเขาตื่นเต้นเราเห็นเขามีไฟกับชีวิต เฮ้ยแม่งโคตรเจ๋งอ่ะมันอยู่ฝั่งนี้เจ๋งกว่าเว้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีความหมายสำหรับผมเพราะอะไรรู้ป่ะ เป็นคนประเทศเดียวกัน
อืม
อันนี้คือความหมายเลย มันคือความหมายเพราะที่ผ่านมาการเป็น conductor มันไม่ค่อยมีความหมายเพราะว่า เอ๊ะฉันทำอะไรวะฉันเป็นคนไทยกระโดกกระเดกอยู่ที่นั่นแล้วก็ทำดนตรีให้ฝรั่งฟังตลอด เข้าใจป่ะทำแต่ที่จริงความหมายของผมตอนเวลาไปทำเมืองไป ผมได้รู้ความหมายอันนึงที่เวลาไปทำไมผมถึงต้องไปทำงานเมืองนอกเพื่อจะได้คนนี้มาไง
อ๋
<laughs> จริงๆ
อ
ไปทำงานไปต้องไปได้คนนี้มาไปได้แฟนมา <laughs> ไม่งั้นจะไปได้เขามาได้ไงใช่ไหมถ้าพี่ไม่ได้เป็น conductor แมรี่คงไม่ได้มองเลยใช่ไหม
ก็เราคงไม่ได้เจอ
อืม
คงไม่มีทางได้เจอเลย
ใช่เพราะว่า ส่วนใหญ่คนไทยที่นั่นส่วนใหญ่ไม่ได้ทำงานในแบบดนตรีนะ
มันไม่เกี่ยวแบบใช่มันไม่เกี่ยวแบบอะไรไม่เกี่ยวสัญชาติไม่เกี่ยวอะไรมันคือไม่มีโอกาสได้เจอ
ใช่ใช่ อ่ะประเด็นคือ คุณความหาความหมายของผมความหมายของผมมันทำให้ ยกตัวอย่างผมให้ความหมายกับมันเพราะอะไร เวลาผมกลับมาเมืองไทยเนี่ย เฮ้ยไฟเนี่ยฉันรู้สึกเลยรู้สึกได้เลยเว้ย เฮ้ยกูกำลังทุกสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นหนังสือเนี่ยอย่างพวกหนังสือพวกเนี้ย ทุกสิ่งที่สร้างขึ้นมาเนี่ยความหมายมันคืออะไร ฉันกำลังเปลี่ยนประเทศฉันเว้ย
อืม
อืม
นี่คือความหมายที่ผมให้มันเข้าใจป่ะความใครเป็นคนให้กูให้เองฉันให้เอง
อืม
แล้วพอให้ความหมายแบบนี้เว้ย แรงมา
อือฮึ
อืม
พอให้ความหมายแบบนี้ปุ๊บ มันไม่เกี่ยวกับเงินแล้วนะมันเกี่ยวกับว่าทุกอันที่ฉันสร้างมันคือมรดกให้ประเทศนี้เนี่ยพวกเนี้ยหนังสือพวกเนี้ยผมตอนคิดแหละหนังสือเล่มนี้คือ masterpiece ของฉันฉันกำลังสร้างเหมือนเบโธเฟนสร้าง แต่งเพลงอะคือฉันแต่งเพลงไม่เก่งไม่ต้อง ไม่เหมือนเบโธเฟนโอเคแต่งเพลงแล้วมันเป็นมรดกของโลกเลย แต่ผมอยากจะทำอะไรบางอย่างแต่พอมาเขียนหนังสือฉันรู้เฮ้ยฉันกำลังเขียนความจริงอะไรลงไปบางอย่าง ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์กับคนทั้งประเทศมันจะเปลี่ยนทั้งประเทศ แล้วมันฮึดขึ้นมาเข้าใจป่ะมันฮึดอยากขายขึ้นมาเพราะอะไรกูรู้ว่าถ้าคนซื้ออันนี้ไปเขาจะเปลี่ยนชีวิตของเขาคือมันแปลว่าอะไรมันให้ความหมายกับงานของผมละคราวนี้ มันไม่ใช่แค่ว่าวันๆก็ไป conduct ให้ฝรั่งฟังแล้วทักวันนึงก็แล้วเดี๋ยววันต่อไปก็ไป fight กับ ไปสู้กับ ผู้จัดการให้มึงหางานให้กูเพิ่มก่อนแล้วกูโน่นนี่เอามันจะกลายเป็นระบบแบบนี้ไป
อืม
ซึ่งทำก็เพื่อเงินเพิ่มขึ้นกูจะได้ไม่อดตายอะไรเงี้ยมันก็ความหมายแม่งไร้สาระมากเลยแต่อันนี้แม่งความหมายใหญ่กว่าคุณเห็นภาพป่ะพอเฮ้ย ฉันกำลังทุกโดนหนังสือที่ฉันเขียน มันต้องดีว่ะ เพราะนี่แม่งจะเป็นจารึกเป็นประวัติศาสตร์ให้ประเทศนี้มันจะเปลี่ยนประเทศนี้กูกำลังสร้างแบบเบโธเฟนสร้างแบบเบโธเฟนกำลังสร้างบทเพลงซิมโฟนีหมายเลข5เพราะฉะนั้นแม่งต้องเจ๋งเพราะฉะนั้นจะทำให้อะไร เราแคร์ผลงานเรามากกว่าที่จะเพราะว่าหาเงินเร็วๆอะไรแบบนี้ไม่ใช่เข้าใจป่ะคราวนี้มันมีความหมายพอมีความหมายแล้วเรายิ่งมีความอยากขายมันนะเข้าใจป่ะเราอยากจะบอกให้โลกรู้เฮ้ยเล่มนี้เปลี่ยนชีวิตคุณได้เฮ้ยอย่างนี้เปลี่ยนชีวิตคุณได้ มันไม่ได้มาจากว่าปีนี้กูต้องเอาเงินมันให้ได้10 ล้าน20 ล้านกี่ล้านกี่หรือกี่ล้านก็ตาม มันไม่เคยเป็นเป้าหมายแบบนั้นเลย ผมถึงบอกว่าเป้าหมายตัวเลขการเงินมันไม่ค่อย inspire ผมเท่าไหร่เลย เป้าหมายที่ว่าฉันจะเปลี่ยนประเทศนี้ฉันจะช่วยคนในประเทศนี้ทำยังไงก็ได้เนี่ยเนื้อหาที่ฉันเลือกมานะแล้วฉันจะสื่อสารยังไงดีวะเนี่ยฉันจะเลือกคำยังไงดีที่มันแบบ ที่คนเขาฟังแล้วเขาจะเข้าใจที่ใช้ภาษานี้คุณตอนแรกภาษาไทยผมก็ไม่ค่อยคล่องนะผมก็ไปพยายามทำยังไงก็ได้ให้กูสื่อสารให้ได้ให้สื่อสารแบบคนเข้าใจใช้ภาษาทุกอย่างที่มันจะโดนใจเขาอธิบายแบบที่เขาต้องเข้าใจเพื่ออะไร เพราะความหมายที่ผมให้มา ให้กับมัน แล้วก็เป็นความหมายผมให้เอง แล้วคุณก็ต้องให้คุณก็ให้ความหมายเองได้เข้าใจป่ะนี่เป็นสูตรของ นี่เลย วิกเตอร์แฟรงเคิลเขาให้ความหมาย ให้สูตรมา คือว่าความเวลาคนมันหมดหวังเขาสังเกตคนที่มันหมดหวังกับชีวิตเนี่ย ความหมดหวังเท่ากับความทุกข์เห็นบนจอป่ะความหมดหวังเท่ากับความทุกข์ลบด้วยความหมาย
อืม
หรือพูดง่ายคือคนมันจะหมดหวังแค่ไหนอะ ถ้าเขาให้ความหมายมันมากให้ความหมายกับความทุกข์ของเขา การที่เราผ่านความทุกข์ช่วงเนี้ยวิกฤตอะไรช่วงเนี้ย ถ้าคุณยิ่งให้ความหมาย กับตัวเองมากขึ้นกับสถานการณ์เปลี่ยนความหมายมันให้มันว่ามันมีมาเพื่อ ฉันจะได้พัฒนาตัวเองขึ้นฉันจะได้แกร่งขึ้นฉันจะได้พัฒนาไอ้ความเข้มแข็งนั้นขึ้น เพื่อที่หลังจากนี้แม่งกูเก่งแล้วมึงมาเหอะชีวิตกิจที่ไหนกูผ่านได้หมด ถ้าคุณให้ความหมายมันแบบนั้นก็ได้
อือฮึ
คุณให้เอง หรือคุณจะให้ความหมายแบบว่า ทำไมเรื่องแบบนี้มันต้องเกิดกับกูด้วย
เพราะฉะนั้น มันสำคัญที่การตั้งคำถาม
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
อืม
ให้ความหมายกับชีวิตที่มันจะทำให้เรามีไฟ
อืมใช่แล้ว
ที่จะทำให้เราอยากจะตื่นทุกวันแล้วก็ทำงานต่อแล้วก็หาวิธีแก้ปัญหาให้คนอื่นต่อแล้วก็
อืม ใช่แล้ว ใช่แล้ว
หาวิธีหามีความหมายที่ทำให้เรารู้สึก ชีวิตโอ้มันสนุกจัง
ใช่
ชีวิตนี่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นความรัก
อืม
ทั้งหมดนี้
อืม
จะทำให้เราเอาชนะทุกสถานการณ์ได้
อืม
เพราะสถานการณ์จะไม่สำคัญ มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราคิดยังไงกับสถานการณ์นั้น
อืม ผมถ้าคุณอยากไม่รู้อยากจะเริ่มตรงไหนเริ่มตรงนี้ ถ้าในเรื่องความคำว่าความหมายนี้แม่งโคตรจะมหัศจรรย์เลยมันเป็นพลังที่คล้ายพระเจ้าของคุณอันหนึ่ง ผมเคยสอนคอร์สหนึ่งชื่อว่า ปลุกพลังดั่งเทพ จริงๆเนื้อหาคอร์สนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเอามาจากหนังสือชื่อว่า How to Use Your God Power วิธีการใช้พลังพระเจ้าในตัวคุณ ผมโคตรชอบหนังสือเล่มนี้เลยอ่ะแม่งแบบ หัวข้อแม่งดีมากเลย How to use your God power คือเขาไม่ได้พูดถึงศาสนาใดศาสนาหนึ่งแต่เขาพูดว่าเราทุกคนแม่งเหมือนมีพลังดั่งพระเจ้าอันหนึ่งเลย แล้วทั้งเล่มเนี่ย พูดแต่เรื่องเดียวเลยคือเขามีให้เทคนิคเพียบแต่หัวใจสำคัญของเล่มนั้นคือ พลังที่เหมือนพระเจ้าของคุณคือพลังในการ เปลี่ยนความหมาย
อืมใช่
นี่คือหัวใจของหนังสือเล่มนั้นคือหนังสือเล่มนี้แม่งหนาแค่นี้นะแค่นี้เยอะมากผมอ่านทุกตัวอักษรเลยชอบมากเลยหนังสือเล่มนี้อ่านแล้วอ่านอีกหลายอ่านหลายรอบเลย แต่ว่าหัวใจของมันเลยคือว่าพลังที่คุณเหมือนพระเจ้ามากที่สุดคือ คุณเปลี่ยนความหมายเหตุการณ์อะไรก็ได้
อืม
เข้าใจป่ะ
เข้าใจ
ไม่ว่าเหตุการณ์บ้าบออะไรเกิดขึ้น เลวร้ายแค่ไหนเกิดขึ้น คุณสามารถบอกว่าโอเค สิ่งนี้มันหมายความว่า มันมีเพื่อ ทำให้ฉันดีขึ้น
อืม
มันมีเพื่อทำให้ฉันแกร่งขึ้นมันมีเพื่อดันฉันขึ้นไปอีกมันมีเพื่อให้กูสำเร็จขึ้นไปอีกมันมีเพื่อเติมพลังให้กับฉัน มันมีเพื่อให้ฉันเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนอื่น เข้าใจป่ะ
เงียบ
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่คุณ ถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มตรงไหนให้คิดแค่นี้ ให้ความหมายของคุณเปลี่ยนนิสัยตัวเรา บางอย่าง เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับคนอีกหนึ่งคน แค่นี้คุณก็มีความหมายกับชีวิตที่จะอยู่ต่อที่จะ อะไรอะมีความหมายที่จะแบบเฮ้ยพรุ่งนี้ตื่นมาทำไม ตื่นมาเพื่อที่จะอย่างน้อยฉันเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับใครบางคน ใช่ป่ะจะ มีพ่อแม่เยอะมากมายที่แบบว่า40 50แล้วก็แบบว่าปลงแล้วไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไร เพราะว่าอยู่ไปเพื่อลูกแล้วกันเขาคิดได้แค่นี้ แต่มันก็ไม่ใช่ไม่ดีอะไรนะก็อยู่ไปเพื่อลูกก็โอเค
ใช่โอเคเลยทำใช้ไปก่อน
มัน ใช่
แล้วก็ค่อยหาเพิ่ม
แต่ ใช่
ใช่ไหม
แต่มีเพื่อตัวเองอ่ะ บางคนบอกบางคนรู้สึกผิดด้วยว่ามีด้วยตัวเองมีเพื่อตัวเองรู้สึกผิดด้วยซ้ำแต่จริงๆก็อย่างที่ผมบอก ลูกคุณก็มองคุณเป็นตัวอย่าง ถ้าคุณไม่มีพลังกับชีวิตบสังกตายกับชีวิตไม่มีจุดหมายกับชีวิตเขาก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันเขาก็จะหาจุดหมายไม่เจอคือมนุษย์มันอยู่ด้วยจุดหมายอ่ะพูดง่ายๆถ้าวันพรุ่งนี้คุณตื่นมาแล้วไม่รู้ตื่นมาทำไม คุณก็จะแบบ หมดพลังแล้วพอหมดพลังปุ๊บเงินก็ไม่เข้า <laughs> แค่เนี้ยเข้าแค่เนี้ย นี่นะลูกศิษย์พี่ผมตั้งหลายคนนะเจอแค่บอกว่าแค่คุยกับอาจารย์เงินมันก็เข้าละ จริงๆขนาดเมื่อวานคุยกับเจ้าเบิร์ดอ่ะจะเล่นกีตาร์กันอยู่ผมก็นั่งเล่นแล้วก็อัดกีตาร์ให้เขาฟัง เขาบอกในระหว่างที่ดูกีตาร์ผมอ่ะ เงินเข้าจากเขาบอกเข้าวันละเท่าไหร่ปกติเข้าวันละ 20,000 กว่าบาทเมื่อวานเข้า 50,000
โอ้โห
นี่ในช่วงที่ครึ่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงที่คุยกับผมในไลน์15 นาทีคุยกับผมในไลน์เขาบอกไม่รู้เป็นอะไรคุยกับพี่แล้วก็เงินเข้า <laughs> พี่บอกทีหลังคุณต้องเก็บตังค์แล้วมั้งเนี่ย
เออ
<laughs> เก็บตังค่าคุยด้วย <laughs> เฮ้ยแต่กูก็เก็บอยู่แล้วนี่หว่า
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
แต่กูก็เก็บอยู่แล้วนี่หว่า
เก็บแล้วเก็บแล้ว
นี่พวกคุณได้ฟรีนะเนี่ยทุกคนนั่งดูอยู่เนี่ยได้ฟรีนะเนี่ย ได้แค่คุณมาฟังอ่ะผมว่าเดี๋ยวคุณไปตรวจบัญชี ของคุณไปดูออนไลน์แค่คุณได้ฟังนะผมว่าพลังงานคุณดี
เออ
คุณผมกล้าท้าเลยเนี่ย800คนที่ยังฟังอยู่เนี่ย800คนนี้คุณผมกล้าท้าเลยถ้าคุณมีธุรกิจออนไลน์นะ ในระหว่างที่คุณมานั่งฟังผมแล้วคุณอัปเกรดพลังงานตัวเองอ่ะเพราะแน่นอนคุณเวลาคุณมานั่งฟังคอนเทนต์แบบนี้ คุณจะได้พลังงานชัวร์ผมมั่นใจ เพราะว่าพลังงานสูงขึ้น พลังงานคือพลังเงินนี่ชัวร์ 100% คุณพลังงานดีคุณก็เงินเข้าชัวร์
เออ
โอเคถ้างั้นไม่ได้ต้องไปแล้ว
yes
โอเคขอบใจมาก
ไปละ
บ๊ายบายตบมือให้แมรี่หน่อย
ดูไปยิ้มไปตลอดเลย
thank you
อันเนี้ย คอร์สเนี่ยผมเคยสอนผมสอนวิธีการเปลี่ยนความหมาย
ดึงพลังจาก
นี่ เป็นคอร์สแรกๆของผมเลย
ดีมาก
ดีมากคอร์สนี้ใครมาเรียนรู้ว่า A10 กับอันมาเรียน ตั้งแต่เขายังไม่มีอะไรเลยเรียนในห้องเนี้ยห้องนี้เลยอ่ะห้องนี้ห้องกันเล็กๆเล็กๆแบบเนี้ย แต่ว่า คอร์สนี้ผมสอนคนเฮ้ยมีหนังสือด้วยเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวผมสอนวิธีการเปลี่ยนความหมายอยากดูไหม โหโคตรเจ๋งอะ เดี๋ยวแปลให้ฟัง โอ้โหทำไมพี่นี่ดู
ดีมากอะตอนนี้
ทำไมสมัยก่อนกูทำดีขนาดนี้วะ
สมัยนี้ก็ดีนะ
ดีมา
ไม่
ตอนนี้ก็
ตลอด
ใช้เวลา
ดีมาตลอด
เมื่อแต่ก่อนใช้เวลากับมันเยอะมากเลยดูท่าทางโอ้โหเฮ้ยกูไม่เพราะอะไรเพราะโคตรชอบเลยอะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้หนังสือ How to Use Your God Power วิธีการสร้างพลังพระเจ้าในตัวคุณเนี่ย
อืม
หนังสือเล่มนั้นแม่งเป็นหนังสือเล่มโปรดของผมเลยอะแม่งเล่มหนาขนาดนี้กูอ่านแล้วอ่านอีกแล้วมันมีแบบกราฟมีอะไรโอ้ยสวยไปหมดเลยแล้วก็ผมก็เอามาสอนในคอร์สนี้นะ นี่ เดี๋ยวผมจะเอา เนี่ยมีอะไรบ้าง ซูมได้ปะ เทคนิคการเพิ่มพลังพระเจ้าในตัวคุณมีอะไรบ้างวิธีการ คือการเพิ่มพลังพระเจ้ามันคือการเปลี่ยนความหมาย มีเทคนิคอะไรบ้างเทคนิค reframe ข้อนี้คุณต้องเรียนรู้เลยเทคนิค reframe โคตรเจ๋ง แฟนพี่ใช้เก่งไงนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อย นี่คุณรู้ว่าถ้าคุณเข้าใจเทคนิค reframe เนี่ยคุณสามารถเปลี่ยน คอนเทนต์ในหัวของคนอื่นเข้าใจป่ะคุณสามารถวิธีเปลี่ยนวิธีการมองโลกของคนอื่นนะคือให้พูดง่ายๆขายของนี่แม่งสบายมากเลยการคือ ไว้ค่อยเล่าอีกทีแล้วกันนะอันนี้ลงลึก reframe เทคนิคการ reframe แล้วก็เทคนิคอะไรเปลี่ยนความหมาย เปลี่ยน วิธีการใช้พลังพระเจ้ากับคนอื่นด้วยนะ
โอ้
กับคนอื่นด้วยนะโอ้โหพวกนี้โยนผมใช้หมด
เสกให้เหรอเสกเลยเหรอ
นิดหน่อยก็ไปใช้เองนั่งใช่ไหม
เอ้ ย
มีอะไรอีก โคตรเจ๋งอะอ๋อเทคนิคการติดป้าย พวกนี้เป็นการเปลี่ยนความหมายหมดนึกภาพ ถ้าคุณเนี่ยสามารถที่จะแบบว่า ทุกสถานการณ์กูติดป้ายได้หมดเลยอันนี้คือปังอันนี้คือปังอันนี้คือทุกสถานการณ์เร็วๆกูติดป้ายแบบให้กูมี power ให้กูมี power ให้กูมีอำนาจให้กูแบบ คือไงอ่ะแม่งโคตรพลังโคตรมาคุณคือพระเจ้าในโลกของคุณเองอ่ะเข้าใจเปล่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกูบอกว่าอันนี้ดีมึงไม่ต้องเถียงทำไมไม่ต้องเถียงเพราะกูเป็นพระเจ้าในโลกของกูเอง
จริง
เข้าใจป่ะใครมันจะเถียงได้มึงอยู่ในโลกมึงก็โลกไปโลกมึงไปดิ โลกมึง
เออ
เข้าใจป่ะโลกมึงไปดิมึงนี่มันโลกของกูอ่ะเข้าใจกูเป็นพระเจ้าในโลกของกูเพราะฉะนั้นถ้าสิ่งนี้มันเกิดกูบอกว่ามันดีมันก็ต้องดีเข้าใจเปล่าแล้วเดี๋ยวกูหาเหตุผลมา
เออ
support มันเองว่ามันดียังไง พวกมึงไม่ต้องยุ่งเข้าใจป่ะ
เออเออ
นี่คือพระเจ้าตัวจริงนี่คือคน powerful ตัวจริงและจริงๆแล้วเนี่ยคือผมใช้ภาษาแบบนี้คุณอาจจะงงแต่จริงๆมันคือ habit หมายเลขหนึ่งนิสัยหมายเลขหนึ่งจาก7อุปนิสัย
อืม
คือ be proactive
อ๋อ
7อุปนิสัยของคนสำเร็จคือ be proactive คือคุณต้องสร้างมันขึ้นมาเอง
อืม
คุณไม่ใช่เป็นประเภทที่ว่าอ้าวไหนกูรอเดแม่งจะเป็นไงวะกูรอให้โควิดผ่านไปก่อนนะกูก็เดี๋ยวกูรอดหรือกูจะเวอร์หรือกูจะเป็นยังไงมาไอคนที่มันเป็น proactive มันทำไงปั้งกูไม่สนกูจะรุ่ง กูไม่สน
เออ
กูไม่สนอะไรทั้งสิ้น กูจะรุ่งหลังจากเนี้ยพวกมึงกลัวกลัวไปพวกมึงเสียวเสียวไป กูป้องกันแบบนี้โอเคแล้วแต่กูจะรุ่งในด้านเศรษฐกิจ เศรษฐกิจไม่จะเป็นหาเป็นเหวอะไรกูไม่สน
อืม
เศรษฐกิจกูในโลกของกูกูจะรวย
อืม
พอคุณพูดอย่างนี้ปั๊บ คุณจะหาทางละ
อืม
คุณพลังจะมาคุณจะหาเหตุผลคุณจะหาทางคุณจะหาโอกาส
อืม
ไอเดียจะมาเพราะว่าเหมือนพระเจ้าในตัวคุณแม่งบอกกู control แล้ว แต่ถ้าเกิดบางคนนี่แบบว่าไม่เข้าใจอันนี้เขาก็จะ ร้อยแม่งไปก่อนนะดูข่าวหน่อยดิ แล้วก็ดูหลายช่องด้วยนะ
อืม
ดูช่องอะไร ทำไมผมไม่รู้พ่อผมเองพ่อผมไม่กล้าเดินเข้าผมไม่กล้าไปกินข้าวบ้านเขาหน้าบ้านเขาอยู่ข้างล่างสองชั้นเนี่ยลงไปสองชั้นปกติจะไปกินทุกวัน ตอนนี้ไม่ได้ไปแล้วเพราะเข้าไปกูโคตรเครียดเลยไม่เอาละเอามาดีกว่าเข้าใจว่าตอนนี้ต้องเรียกข้าวขึ้นมาข้างบน <laughs> แม่ผมทำไงแม่ผมทำกับข้าวผมก็จะไปกินทุกเช้าใช่ไหม ตอนนี้ต้องเอากับข้าวขึ้นมาบ้านผมเองเพราะว่าขี้เกียจไปนั่งฟังข่าวลบๆแต่ประเด็นคือคุณควบคุมได้คุณเป็นพระเจ้าในโลกคุณเองเปลี่ยนความหมายซะโอเค โอเคเปล่าคุณนะไปรวยกันให้หมดเลยนะในวันนี้ผมสอน ประมาณนี้แต่ว่า ผมบอกได้เลยคอร์สเนี้ยแม่งเจ๋งมาก แม่งเจ๋งมาก คอร์สชื่อว่า ดึงพลังดั่งเทพ